มีพุทธภาษิตบทหนึ่งทรงตรัสไว้ว่าสังขาราสัตตานตินัติบุทธานมินชิตังสังขารทั้งหลายที่เที่ยงย่อมไม่มีแต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงวันไหว ต่อสังขารน,นั่นๆพระพุทธภาสิตนีเป็นข้อปฏิบัติสำหรับพวกเราที่เป็นพุทธบริษัทควรปฏิบัติตามหรือว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ วันไหวได้เท่าเทียมพระพุทธเจ้าแต่เราก็พยายามเดินตามรอยของพระองค์ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็้นทุกข์ไปไม่ได้สังขารก็คือร่างกายทุกข่วน ที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่แหละมันถูกปรุงแต่งขึ้นมาด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมีบุญระบาบที่ตนทำมาจะกก่อนโน้นมันตามมาตกแต่งตาหูจมูกกลีนกายมือเท้าอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆให้ส่วนจิตนั้น เมื่อธาตุของมารดาบิดาผสมกันตั้งขึ้นแล้วก็เข้ามาอาศัยที่เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณจิตวิญญาณก็เข้ามาอาศัยอยู่ในธาตุของมารดากบิดา โดยมีบุญและบาปเป็นเครื่องตกแต่งอวัยวะน้อยใหญ่นี้ให้ผู้ใดมีบุญหลายบุญก็ตกแต่งร่างกายนี้ให้สมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความเจ็บไข้น้อยผู้ใดมีบาปหลายติดตัวมา บาปนันก็มาตกแต่งอวัยวะร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเปียดเวียนหาความสบายได้ยากมุนและบาปที่มาตกแต่งร่างกายนี้มันไม่เที่ยงร่างกายนี้มันจะเที่ยงมาแต่ไหน เราต้องสืบสาวหาต้นตอของการเกิดมากเป็นรูปเป็นนามอันเนี้ยต้องสืบสาวดูให้รู้ตามคําสอนของพระพุทธเจ้าอย่าไปเอาคําสอนผู้อื่นมาเป็นเครื่องวินิจฉัยเพราะคําสอนของผู้อื่นนั้นนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วพระอระหันต์แล้ว เป็นความคิดความเห็นความรู้ที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงเพราะท่านเหล่านั้นยังไม่รู้จริงเห็นแจ้งยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ท่านผู้ใดเป็นผู้ละอาสวะกิเลสได้ท่านผู้นั้นแหละเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงในชีวิตนี้ตามเป็นจริงตดอยเข้าใจอย่างนั้น ไอคนเรามักจะเชื่อปรัมปราไปทั่ว <c oughs> เชื่อพระอินทร์พระพรหมคนเจ้าแม่คนอิมนนก็เอามาเชื่อกันไม่ทราบว่าเป็นมายังไงไอเจ้าแม่คนอิมนั่นได้สร้างบุญบารมีมายังไรงก็นับถือกันค่อนประเทศน,นู่นท่าที่ฟังอยู่แล้วรูปหลอ่อเจ้าแม่คนอิมเนี่ยโทเต็ม เลยอันนี้แหละอยากจะเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลายอย่างมงายเพราะว่าหลักสำหรับที่จะให้เราพิสูจนว่าชีวิตนี่มันเป็นมาอย่างไรอันนี้พระพุทธเจ้าเป็นตัวยืนอยู่แล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่าสังขารที่เที่ยงย่อมไม่มีแต่พระพุทธเจ้าย่อมไม่หวนไหวในสังขารน,นั้นเรามาปฏิบัติตามนี้กันแหละเราจะไปอ้อนวอนให้ผู้วิเศษใดๆในโลกมาช่วยให้มีชีวิตชีวายั่งยืนนานไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนอย่างนี้นะ่ะมัน เป็นไปไม่ได้คิดดูแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพมุทธเจ้าร่างกายของพระองค์นะ่ะบุญกุศลที่พระองค์สร้างมาแต่อเนกชาติมากมายมาตกแต่งให้อ่ะก็ยังไม่เที่ยงไม่ยังยืนต้องคิดดูอย่างนั้นก็นแล้วกันไอ้คนธรรมดาสามัญน่ะ บุญกุศลตกแต่งให้ไม่มากอะไรเลยไม่มากเหมือนพระพุทธเจ้านี่เดี๋ยวจะให้มันเที่ยงมายั่งยืนมาแต่ไหนแนวบาปก็ทำอย่างนี้นะไม่ละอายไม่กลัวต่อบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์มันจึงทำกันคนเรานะ่ะเหมือนเมื่อเวลาบาปมันให้ผลมาแล้ว ไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอนนี่ให้มาช่วยเหลือปัดเป่าความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นให้ออกไปมันจะไปได้ยังไงแล้ว <c ười> ก็บาปกรรมอนุภาพแห่งบาปบุญเนี่ยมันมีเหนือชีวิตจิตใจของบุคคลผู้ใดทำมันมันก็มีอำนาจเหนือ ชีวิตของผู้นั้นผู้ใดไม่ทำมันก็ไม่มีอำนาจที่จะไปครอบงมได้นี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ <c oughs> ดังนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะไปอ้อนวอนสิ่งศักด,ดิ์สิทธิ์ใดๆถ้ามันวิบัติมาแล้วแก้ไขไม่ตกก็โยนให้กรรมเราต้องทำกรรมชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งมาแต่ก่อน กรรมชั่วนั้นมันตามมาสนองเอาเราไม่ต้องเสียใจเพราะว่าตั้งแต่ก่อนโน้นมันไม่รู้มันถึงได้ทำรมชั่วถ้ารู้อย่างปัจจุบันนี้แล้วจะไม่ทำต่อไปอีกขออธิษฐานใจละเว้นการเ,รเรบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นทุกชนิดจะไม่เบีเยดเบียนใครเลย แม้ใครจะมาเบียดเบียนตนตนก็จะไม่ตอบ <c oughs> ถ้าการตอบโต้กันไปมันก็เป็นกรรมเวียนร,ยรตามสนองกันไปไม่รู้จักจบจักสิ้นถ้ากรรมเวนหนหลังมีบรรดาลนห้เขามาทำร้ายทำลายชีวิตก็แล้วไปเราไม่ต้องไปผูกโกรธผูกปยาบาทบุคคลผู้ทำลายตน ไม่ใช่นั้นเวรมันก็ไม่จบสักทีมันก็ตามผูกพันกันไป <c oughs> นี่เราต้องรู้อย่างนี้รู้วิถีทางแห่งชีวิตนะมือนถึงถูกต้องตามความเป็นจริง <c oughs> ถ้ารู้ไปยังอื่นแล้วไม่ตรงต่อความเป็นจริง ก็ถ้าหากว่ามันไม่เป็นอย่างว่านี่นะคนเราเกิดมามันก็ต้องเหมือนกันสิมันก็ต้องมีชีวิตมีร่างกายเหมือนกันดีก็ต้องดีเหมือนกันเลวก็ต้องเลวเหมือนกัน <c oughs> แต่นี่มันหาเป็นเช่นนั่นไม่ บางคนก็มีอายุสั้นบางคนก็มีอายุยืนยาวนานบางคนก็มีผิวพรรณสวยสดงดงามบางคนก็มีผิวพรรณต่ำซ้มผิวพรรณไม่พุทธพองมีผิวพรรณสูบซีดอย่างนี้นะ บางคนก็มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบมีวิบัติส่วนใดส่วนหนึ่งเราเห็นกันอยู่ดาาตื่นก็ที่มันเป็นทางนี้ก็เพราะอะไรล่ะก็เพราะกรรมนั่นแหละเป็นเครื่องตกแต่งต้องเรียนให้รู้ เพราะต่างคนต่างทำเอามานี่มันทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไม่เหมือนกันสุดแล้วแต่จิตมันน้อมไปอย่างไรมันก็ทำไปอย่างนั้นเวลากรรมนั้นมาให้ผลมันจึงไม่เหมือนกันนี่เราต้องเรียนรู้ที่ เหตุปัจจัยของชีวิตอย่างนี้เมื่อรู้อย่างนี้แล้วทำอย่างไรก็ฝึกจิตของตนอย่าให้มันวั่นวาเหมือนอย่างพระพุทธเจ้านั่นแหละเพราะว่าร่างกายสังขารธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอันนี้นะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่อันเดียวกันกับดวงจิตจิตนี่ก็เป็นธรรมชาติรู้ไอ้ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ธาตุรู้ไม่รู้อะไรเราต้องแยกประเภทดูอย่างนี้ส่วนนามธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็อาศัยกายกับจิตนี่แหละกระทบการเข้าจึงได้เกิดเป็นนามธรรมนี้ขึ้นมานี่เดี๋ยวเราฝึกจิตนี้ไอ้มันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อรูปธรรมนามธรรมอันมันวิบัติแปรปรวนไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน <c oughs> อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องการจะพ้นจากทุกเมื่อทุกภัยในสงสารเมื่อต่อความเกิดเมื่อต่อความแก่เมื่อต่อความเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อต่อความตาย พอใครๆก็ไม่อยากตายเกิดมาแล้วนะแต่จำก็ต้องก้มหน้าตายหมดบุญหมดกรรมลงไปเมื่อใดแล้วอยู่ไม่ได้ใครก็ไม่อยากเจ็บป่วยไข้อยากมีร่างกายสมบูรณ์อยู่ตลอดไปแต่แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังเวลาามันอยู่ดีสบายมันลืมตัว เวลาโรคภัยเบียดเบียนเข้ามาแล้วก็ทุกร้อนอนคนเราเป็นอย่างนั้นความประมาทความไม่ภาวนาไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเมื่อเวลามันสบายอยู่เนี่ยโรคภัยเบียดเบียนนี่เนี่ยมันทำให้คนเราประมาทลืมตัวไม่ฝึกฝนจิตของตน ปล่อยให้จิตมันเล่ยล่อนพระเนจรไปทั่วให้จิตมันหลงรักบั่งหลงชังบั่ง <c oughs> หลงถือเราหลงถือเขาหลงถือโน้นถือนี้อันนั้นก็ว่าของเราอันนี้ก็ของเขาเราเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ เรายากจนเขาร่ำรวยหรือว่าเราร่ำรวยคนอื่นก็ยากจนดูถูกดูหมิน่นคนยากคนจนไปมันมีแต่เขามีแต่เราอยู่ในใจนี่คนหลงคนเมาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมันถึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มันยึงพ้นทุกพ้นภัยไปไม่ได้เราต้องภาวนาละความว่ามีเขามีเราอยู่ในใจนี้ออกไปเพราะมันผิดไปจากความเป็นจริงคำว่าเขาคำว่าเราคำว่าของเขาของเราอันนี้ ถ้าว่าโดยสมมุติแล้วเออยอมรับแต่ถ้าว่าโดยปรมัติแล้วไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อืมมันต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างนี้ถ้าว่าโดยสมมุติแล้วก็จริงแหละถ้าไม่สมมุติอย่างนี้มันก็ไม่รู้เรื่องกัน,นก็ไม่ทราบว่าของใครต่อใครผลเพลงกกันไปหมดเดี๋ยวก็ แย่งการฆ่ากันตายหมดเลยอย่างว่านาเน,นี่ยอ้าวนานี่แดนนี่มีมีหลักเขตนี่นาเราอันนั้นนานาเขาอันนี้แดนบ้านของเราอันนั้นแดนบ้านของเขาเช่นนี้ก็จึงไม่ร่วงล้ำกันไม่ทะเลาะกันไอ้สมมติอย่างนี้เรายอมรับ แต่ว่าสมมุตเหล่านี้เป็นของไม่กีรังยั่งยืนนั่นแหละถ้าว่าโดยประมัดแล้วมันไม่มีของใครพอใครก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ได้ตลอดไปมีกรรมสิทธิ์ได้อยู่ทั่วชีวิตหนึ่งเท่านั้นเนี่ยพอตายลงแล้วก็เป็นสมบัติผู้อื่นไปเป็นของผู้อื่นไป <c oughs> อย่าว่าแต่สมบัติภายนอกเนี่น่แต่กายสมบัติอันนี้ซึ่งเป็นของห่วงแหนมากเป็นของรักมากแต่มันก็ยังบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง อย่าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่าเป็นอย่างนี้มันก็เป็นไปอย่างนี้แหละโดยเฉพาะพระพุทธเจ้ายัางสอนให้เราฝึกนั่งสมาธิภาวนาคมจิตที่มันเลื่อนลอยฟุ้งซ่านให้มันสงบลงให้มันตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณไว้ก่อน <c oughs> ถ้าไม่ฝึกอย่างนี้แล้วใจมันลอยมันลอยไปตามกระแสของโลกลอยไปตามสมมุติมันยัดอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละทีนี้ถ้าเรายืนหยัดอยู่ไม่วันไหวพยายามฝึก,กจิตให้หนักแน่นลงไปเวลาโรคไฟเบียดเบียนมาก็ไม่ต้องเดือดร้อน เอาส่วนร่างกายมันวิบัติก็เป็นส่วนหนึ่งตัางหากจิตใจไม่ได้วิบัติตามร่างกายเพราะจิตนั้นเป็นนามธรรมไม่มีรูปร่างเหมือนร่างกายมันจะอะไรมาวิบัติอยู่นั้นจิตวิบัติก็คือจิตแปรปวนไปตามราคะโทสะโมหะันั้นจิตวิบัติอ่ะ <c oughs> ราคะโทสะโมหะนี่พระศาเสดาปรียบไว้เหมือนกับไฟเป็นของร้อนเมื่อมันเผารน้นจิตใจเข้าไปแล้วก็ทำใจให้เร่าร้อนหาที่อยู่ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้เดินไปก็เดือดร้อน เมื่อกีเลยเหล่านี้มันเผาลนเข้าไปแล้วนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะการฝึก,กจิตให้มันตั้งมั่นก็เพื่อไม่ให้ราคะโทสะโมหะเนี่ยครอบงำได้เราฝึกให้มันตั้งมั่นเข้าไปในวันนี้เมื่อเวลาเรื่องใดเกิดขึ้นมา ดีก็ดีชั่วก็ดีเราก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้รู้เห็นตามความเป็นจริงในเรื่องนั้นนั้นเรื่องใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นเราก็แปลปรวนในถ้ากลางแตกดับในที่สุดเป็นอย่างนี้ทุกเรื่องทุกอย่างไปเลยสิ่งที่มีวิญญาณครองก็ตามไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ก็มันเป็นอย่างนี้สี่มีรูปก็าตามที่ไม่มีรูปก็าตามเหมือนกันเกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกลับไปเหมือนกันหมดต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเห็นชัดตามเป็นจริงอย่างนี้แล้วสะกดจิตของตนว่อย่าให้วันไว้ไปตาม ความวันไหวของนามของรูปเหล่านั้นทีแรกนี่มันก็ต้องสะกดก่อนแหละต้องอดกลั้นทนทานอย่างนั้นเมื่อความอดมันขึ้นสุดขีดมันมีกำลังเต็มที่แล้วมันก็เอาชนะทุกได้ไม่ต้องอดกั้นให้ยากต่อไป มันทักอดเองมันบบนี้ฝึกแค่มันจนชิน,นน่ะเวลาร่างกายวิบัติแปลโพนไปเราก็ไม่แสดงอาการเศร้าโศกเสียใจอะไรอย่างนี้นะแม้มันจะเกิดทุกขเวทนาขึ้นในร่างกายในใจิตใจอันนี้ก็ตามก็ไม่วันไหว ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรามันมันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังและจะวันไหวไปตามมันทำไมในเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไม่ต้องวันไหวไปตามมันก็ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้ <c oughs> ไอ้ใจเนี่ยมันจะปรงมันจะวางมันจะไม่ยึดถืออะไรต่ออะไรกเพราะปัญญาสอนเรามีอุบายสอนตัวเองมันเป็นยางงั้นแต่จะให้แต่ผู้อื่นสอนอย่างเดียวมไม่ไหวมันปรงมันวางอะไรไม่ได้ดอกตัวเองนั่นสอนตัวเองเข้าไปอีกทีหนึ่ง เมื่อจำอุบายจากผู้อื่นที่ท่านสอนนะจำอุบายได้แล้วก็เอาไปนั่งสงบจิตสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เนะี่ยมันก็ได้ลนะมันก็มันก็เชื่อตัวเองในบัอนี้เชื่อปัญญาของตนเองสิ่งใดที่ปัญญาสอนให้ละมันก็ละสิ่งใดสอนให้วางมันก็วาง ปลอยวางลงไป <c oughs> เป็นอย่างนี้อันวิธีปฏิบัติทางจิตใจในพุทธศาสนานี่นะ <c oughs> <c oughs> พยายามสอนจิตอันนี้ไปเรื่อยๆแต่มันไม่ใช่ว่ามันจะ สม่ำเสมอ,มสมอเลยไปนะบางทีมันก็เผลอไปเอ้าเกิดความยุ่งขึ้นมายุ่งขึ้นมาก็ตั้งเข้าไหมพิจารณาตามแนวเดิมนี่แหละเอาพิจารณาให้มันลงไปถึงที่มันถึงความจริงให้ได้เมื่อพิจารณาเพ่งพิจารณาลงไปถึงความจริงมนแล้วมันก็ยุติลง เรื่องวุ่นวายต่างๆนั่นนะไม่ใช่ว่าเราพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วลงวางลงแล้วมันจะเล้วไปเลยมันจะไม่กลับหลงกับพุ่งซ่านไปอีกไม่ใช่เมื่อมันยังอริยมรรคยังไม่บริบูรณ์เต็มที่ยังตักกิเลส ให้ขาดจากสันดานไม่หมดตราบใดแล้วมันก็จะต้องมีหลงแล้วก็มีรู้สลับกันไปอยู่อย่างนี้แหละแต่ว่าเราพยายามให้มันรู้แจ้งมากกว่าให้มันหลงให้มันหลงแต่น้อยให้มันรู้นั่นมากใช่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแหละ เมื่อได้ <c oughs> ยินได้ฟังแล้วก็ให้พึ่งพากันจำอุบายนี่ไว้ไปประพฤติปฏิบัติตามก็คงได้บุญได้กุศลได้ความรู้ความเข้าใจในธรรมคำสอนของอุทธเจ้าตามความสามารถของตนของตนดังแสดงมา